ใบเตยสุธีวันยันไม่เชื่อแฟนน้องรถล้มเอง วอนตำรวจเปิดกล้องวงจรปิด ทำเอาแฟนคลับและชาวเน็ตแห่ส่งกำลังใจ ให้นักร้องสาวสวยใบเตยสุธีวัน หลังจากเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพแฟนของน้องชายลุกชันวิทย์ขณะนอนบนเตียงที่โรงพยาบาล เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุรถล้มทำให้ต้องเข้ารับผ่าตัดสมองด่วน พร้อมเขียนแคปชั่นว่า ก่อนอื่นครอบครัวของเราขอบคุณทุกๆกำลังใจ และทุกๆคนที่ส่งข้อความมาเรื่องประสบการณ์การรักษาระบบแพทย์ศัลยกรรมทางสมองนะคะ เป็นความหวังให้กับครอบครัวใบเตยมากๆ ตอนนี้พี่ภูมิออกจากห้องผ่าตัดแล้วค่ะ แต่ยังไม่ฟื้นขึ้นมา อาจจะต้องใช้เวลาและปาฏิหาริย์ที่ขอให้เกิดขึ้นกับครอบครัวเราบ้าง อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดของพี่ภูมิตอนนี้ ทางตำรวจสน.รัตนาธิเบศร์ได้สันนิษฐานว่ารถจักรยานยนต์ได้ล้มเอง แต่ทางใบเตยอยากเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างจากกล้องวงจรปิดทั้งหมด เพราะทางครอบครัวเราสันนิษฐานว่าบางทีพี่ภูมิอาจจะโดนรถชนหรือรถเฉี่ยวชน ในส่วนของใบเตยนี้ ขอใช้กระบอกเสียงฝากสน.รัตนาธิเบศร์และเทศบาลนนทบุรี รับเรื่องดูกล้องวงจรปิดให้ใบเตยด้วยนะคะ